ฮัลโหลครับ สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหม Hello good morning อื้อหือคือ <laughs> เพิ่งทำงานเสร็จครับ แล้วก็แบบมากลับมาอาบน้ำก่อน แล้วคือวันนี้แต่งตัว เดี๋ยวผมจะออกไปถ่ายรูปอีกสักแป๊บหนึ่งไปถ่ายรูปเล่น แล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วก็นอนแล้วครับ แต่ว่าวันนี้อยากมาคุยกับพี่ๆนิดนึงก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้ไลฟ์ใน ไอ จี ค่อนข้างนานแล้วครับ อุ๊ย สวัสดีครับพี่บอส คิดถึงเหมือนกันครับผม ไว้ ไว้ร่วมงานกันใหม่ครับพี่บอส เหนื่อยไหมครับ ไม่ ไม่ค่อยเหนื่อยครับ ไม่ค่อยเหนื่อย สบายมาก วิขอบคุณนะครับพี่ป๊อป <laughs> ครับทุกคนเป็นยังไงบ้าง <laughs> ไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไปงานบอลกับน้องก้อง น้องก้องไปหาเพื่อนๆ <laughs> ครับ ก็วันนี้เล่าอะไรดี วันนี้ก็แบบมาคุยกับพี่ๆเล่นๆละกัน <laughs> เอาเรื่องไหนก่อนดี อ๋อ ผมรู้สึกว่าผมขอแนะนำตัวเองอีกรอบหนึ่งละกัน ถึงว่าจะเป็นหลายๆรอบแล้ว ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโทมัสนะครับ Hello, my name is Thomas. uh, I am twenty-three years old. ผมอายุ ยี่สิบสาม แล้วครับ And I am currently working in ดูมันดิทีวี ตอนนี้ผมก็ทำงานอยู่ที่ดูมันดิทีวีครับ เป็นนักแสดง I am an actor. um, my my what's it called อ่าผลงานของผมนะครับ ก็มีเรื่องมีเล่นเป็นน้องกันในเรื่องพี่เจตคนกลางและอย่าเล่นกับอานนท์แล้วก็เป็นได้รับบทนำครั้งแรกก็คือเรื่องกี่หมื่นฟ้าครับ แล้วก็ได้อยู่ใน ดี เอ็ม ดี Friendship The Reality ซีซั่นหนึ่งได้ครับ uh, my what's it called what's it called what's the word let's see um my projects my <laughs> I don't know what's it called uh my ผลงานอะ uh, I guess I can call it projects, I guess. mm, my projects wa- are uh, Middleman's Love and uh, Bad Friends, the series I have uh, acted or played a role as Nong Kan. And then I starred in D M D Friendship, The Reality, Season one. And then I have my first lead role in Your Sky series, uh, which is right now, uh, it has ended, so you guys can rewatch it at iQIYI. It's a uncut version, so I hope that you guys like this series and also watch our series. <laughs> Yes, yes, I do. Yes, I do. Uh, I I played a role as Nong Kan in Bad Friends with uh with Pinet. I think I'm his junior. Yeah, I'm a um, junior programmer. อืม ให้กำลังใจหน่อย ได้เลยครับ โอ้ สู้ๆนะครับผมขอให้ได้เงินกลับมานะครับหนู ขอให้ มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้ไม่โดนโกงนะครับ ขอได้เงินกลับมานะ <laughs> เพื่อนหนูโดนโกงเงิน ขอได้กลับมานะครับ อ๋อแล้วก็เอ่อก็รอติดตามเลยนะครับสำหรับโปรเจกต์ในอนาคตผมว่าจะมีอะไรบ้าง แล้วก็รอติดตามเร็วๆนี้เลยที่กำลังจะออกก็คือ ดี เอ็ม ดี Lineup สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในวันที่ ยี่สิบ นี้ นั่นเอง กินข้าวยัง <laughs> ยังไม่ได้กินเลยครับ แต่ว่าก็แอบหิวอยู่นิดนึง อ๋อ แล้วก็โอ้ยลืมแนะนำตัวอีกอย่างหนึ่งไปก็คือว่า all my hobbies are playing sports, mostly golf, and playing chess ก็คือในงานอดิเรกผมนะครับ ก็คือเล่นกีฬาเล่นกอล์ฟแล้วก็เล่นหมากรุก แปลกไหมทุกคน เล่นหมากรุกเนี่ย คือผมเล่นหมากรุกมาตั้งแต่เด็กๆละแล้วก็แบบตอนนั้นก็พักไป คือเล่นตั้งแต่มหนึ่งแล้วก็แบบเบื่อเล่นไม่เป็น ก็เลยพักไปยาวๆ จนกระทั่งเรื่อง Queen's Gambit เข้ามาในเว็บดำแดง ผมก็เลยแบบดูแล้วแบบอุ้ยชอบมากเลย มันแบบหมากรุกมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ มันมีแบบหลาย ๆ อย่างที่ เราทำได้แล้วแบบมันมีอะไรเยอะมากเลย ผมก็เลยแบบหลงรัก หลงรัก <laughs> หลงรักหมากรุกไปเลยครับ ก็รู้สึกว่าแบบเป็น เป็นเกมเกมหนึ่งที่สนุกดี แต่ก็เครียดเหมือนกัน Uh, my I have played uh, อ๋อลืม โอเค พูดมาแล้วว่าแบบ my hobbies are chess and uh, playing sports. อุ้ย อืมเกือบละ Can you speak a word of Chinese? Okay. 呃，大家好，我是我叫 Yu ช่วงซิงไข่ Uh, That's my Chinese name. Can you say I love you in Chinese? Uh, 我爱你 Is it right? หน้าม่วง <laughs> หน้าง่วงเหรอครับ ผมก็นิดนึงแหละ เอาจริงๆแบบเพิ่งเพิ่งอาบน้ำมาอย่างนี้ ก็จะง่วงๆแบบนี้ครับ ลมเย็นๆแอร์เย็นๆอะไรอย่างนี้ อืม อ๋อ แล้วก็ผมมีสองสัญชาตินะครับ ก็คือผมมีพาสปอร์ตสองอัน ก็จะเป็นพาสปอร์ตอเมริกา แล้วก็พาสปอร์ตไทย เพราะว่าพ่อผมอะเป็น citizen ที่อเมริกา แล้วแม่ผมเป็นคนไทย ผมก็เลยได้พาสปอร์ตสองอัน อืม have you have you had your dinner? Not yet, but I will I'll find dinner somewhere here. เป็นไงครับ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันไหม วันนี้จะพูดอะไรผมลืมแล้วอะวันนี้แบบผมตั้งใจจะมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมลืมแล้ว อ๋อ <laughs> ผมได้จำไม่ได้ละเอาจริง อืม เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ทุกคนแบบมาคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอ่านของทุกคนเลย อืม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 ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะพูดอะไรผมลืมแล้วอะอ๋อ รู้สึกว่าแบบ เอ่อ ช่วงนี้ผมแบบ ยังไงดี แบบมาไลฟ์ใช่ไหม ผมไม่ได้เกร็งเหมือนเดิมแล้ว ตอนก่อนแบบผมเกร็งมาก เรารู้สึกว่า พอได้ไลฟ์บ่อยๆ หรือแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงนี้แบบทำอะไรถึงเปลี่ยน แต่ว่าผมเริ่มที่จะแบบมีความสบายมากขึ้น ผมก็เลยแบบโอเคแบบไลฟ์วันนี้อยากไลฟ์ไลฟ์เลย แบบไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะแล้ว พรุ่งนี้เจอโทรเฮ้ยพรุ่งนี้เจอกันนะครับ <laughs> ขอท่าแมวหน่อยได้ครับ แบบนี้ I'm so excited for D M D lineup. Oh, I am excited too. อืม เดี๋ยวผมขอ <laughs> คิดก่อนว่าผมจะพูดอะไร เดี๋ยวผมจะแบบ list topic มา แล้วเดี๋ยวไลฟ์หน้ามาเจอกันนะครับว่าผมจะมีอะไรแบบให้มาเล่าอะไรพวกนี้ครับ Oh, U S A fan here. Hello U S A. <laughs> Love love ครับผม เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปแล้ว นี่วันนี้ว่าผมแต่งตัวพร้อมทุกอย่าง everything ไว้เจอกันนะครับผม วันนี้แบบมาไลฟ์แป๊บเดียว บ๊ายบาย Good night นะครับผมทุกคน พรุ่งนี้เจอกันใหม่